สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์ฟุตบอลยุโรปค่ำคืนนี้ คู่ที่เราจะพูดถึงคือแมตช์ที่น่าสนใจระหว่างฮิเบอร์เนียนจากสกอตแลนด์พบกับมิดทิลแลนด์ทีมแกร่งจากเดนมาร์ก เริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้านฮิเบอร์เนียน หรือที่แฟนบอลเรียกกันว่าฮิปส์ทีมนี้ถือว่าเป็นทีมขนาดกลางในสกอตแลนด์ แต่มีเกมในบ้านที่แข็งแกร่ง และเสียงเชียร์จากแฟนบอลที่กระหายชัยชนะ ช่วงหลังฮิปส์ฟอร์มค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลง โดยเฉพาะแนวรับที่ยังมีช่องโหว่ให้เห็นบ่อย แต่แนวรุกก็พอมีทีเด็ด โดยเฉพาะลูกเซตพีซและการเล่นริมเส้น ส่วนทางฝั่งมิดทิลแลนด์ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำของเดนมาร์กในช่วง ห้าหก ปีหลัง พวกเขาเล่นบอลระบบชัดเจน เน้นเกมรุกที่มีแบบแผน และเพรสซิ่งเร็วในแดนกลาง ในเกมยุโรปมิดทิลแลนด์มีประสบการณ์พอสมควร เคยดวลกับหลายทีมจากลีกใหญ่ และมักโชว์ฟอร์มได้นิ่ง โดยเฉพาะเวลาเจอทีมที่เกมรับไม่แน่น ฮิเบอร์เนียนเล่นในบ้านมักทำได้ดี เกมสวนกลับไว และได้เปรียบเรื่องสภาพสนามกับแรงเชียร์ แต่เกมรับยังหลุดบ่อย โดยเฉพาะในจังหวะถูกบีบเร็ว มิดทิลแลนด์เด่นเรื่องระบบเพรสซิ่ง เกมรุกมีความเร็ว นักเตะมีวินัยแท็กติก และค่อนข้างเก่าในเวทียุโรป แต่บางครั้งเมื่อถูกเพรสคืนเร็ว ก็มีจังหวะพลาดให้เห็น คู่นี้น่าจะออกมาสนุก ฮิปส์คงเน้นความดุดันในบ้านเพื่อเก็บผลที่ดีไว้ก่อน ขณะที่มิดทิลแลนด์จะเล่นตามสไตล์บอลเดนมาร์กคือมีวินัยและรอใช้จังหวะสวนที่เฉียบขาด เกมนี้อาจเปิดหน้าแลกในช่วงท้าย โดยเฉพาะถ้ามีประตูเกิดขึ้นเร็ว ถ้าดูจากคุณภาพทีมโดยรวมมิดทิลแลนด์อาจเหนือกว่านิดหน่อย แต่การไปเยือนสกอตแลนด์ไม่ใช่เรื่องง่าย เกมนี้อาจออกเบียด ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมการวิเคราะห์เกมวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วย เจอกันใหม่คู่อื่นเร็วๆนี้ สวัสดีครับ